สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าศรีจะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นดอกบัว แบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักแบบนี้ค่ะ ป้าศรีก็ใช้ริบบิ้น สองสีนะคะ เป็นเนื้อทรายทั้งคู่เลยค่ะ ตาระฆังค่ะ เหมือนกัน หมดเลยค่ะ เป็นตาระฆังเหมือนกันหมดทุกดอกเลยค่ะ ไม่ยากนะคะ มองดูแบบนี้เหมือน บางคนอาจจะคิดว่า อุ้ยมันยากจังเลย ดูลักษณะแล้วเหมือนยาก ไม่ยากค่ะ ลองทำดูได้เลยค่ะ ไม่มีอะไรยากค่ะ ขั้นตอนก็ไม่ได้เยอะค่ะ ต้องทำดูค่ะ เราจะรู้ว่ามันไม่ยากเลยค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปของป้าศรี ถ้าชอบคลิปของป้าศรี กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าศรีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าศรีทำคลิป สวยๆต่อๆไปค่ะ เราก็จะเริ่มทำฐานกันเลยนะคะ ป้าศรีก็ใช้ริบบิ้นเบอร์สอง ตาระฆังเนื้อทรายนะคะ ตัดที่ความยาว หกสิบห้า เซนติเมตรค่ะ เราก็ทบมาให้ความยาวต่างกัน สาม เซนติเมตรแบบนี้นะคะ ทั้งหมด สี่ เส้นค่ะ เวลาเราจะพับฐานเราก็ใช้ด้านยาวนี้ไว้ด้านบนนะคะ เราก็จะมีจำ อ่า เป็น เป็นกลีบนะคะ ป้าศรีใช้สองสีค่ะ ชมพูกับขาว สีละ แปด เส้นนะคะ ตัดสีละ แปด เส้นยาว สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ ทำฐานกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองมาคล้องค่ะ เส้นที่สามคล้อง เส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่ง คล้อง เส้นที่สามดึงออกมาค่ะ รวบกระชับแล้ว เราก็หยิบเส้นด้านบนของแต่ละคู่ พาดเฉียงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ก็เส้นสุดท้ายเราก็จะสอดล็อกไว้ค่ะ เราก็จะได้ฐานแปดเส้นนะคะ เราก็กดให้เขาเป็นรอยไปเลยค่ะ ฝนตกแรงมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาค่ะ จับตะแคงแบบนี้ค่ะ เราจะหยิบขึ้นมาพาดทับกันทั้งหมดสี่เส้นนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองพาดทับ เส้นที่สามพาดทับ เส้นที่สี่พาดทับ เราก็ได้สี่เส้นแล้วค่ะ เราก็ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ หยิบเส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เราก็มีไม่มีเส้นที่จะหยิบขึ้นมาพาดทับแล้วค่ะ เราก็เหลือทั้งหมดด้านบนสามเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็หยิบเส้นล่าง เส้นนี้นะคะ สอดเข้าในช่องที่หนึ่ง เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่ง โผล่ช่องที่สองแบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่ง โผล่ช่องที่สามแบบนี้นะคะ เราก็รวบเข้ามาค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงไปค่ะ แล้วก็ดึงให้ครบทุกเส้นนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ กระชับแล้วเราก็พลิกมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ป้าศรีก็จับขึ้นมาทั้งหมดสี่เส้นแบบนี้ค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาก็เป็นสี่เส้นค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ เส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ ก็จะทำเหมือนกันค่ะ เส้นด้านล่างก็หมดแล้วค่ะ ก็เหลือสามเส้นด้านบนแบบนี้ค่ะ พลิกมาค่ะ ก็หยิบเส้นทางขวาสุดค่ะ สอดเข้าในช่องที่หนึ่งค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าช่องที่หนึ่งโผล่ช่องที่สองค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าช่องที่หนึ่ง โผล่ช่องที่สามค่ะ แล้วก็พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะมาดึงด้านนี้ค่ะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ กระชับแล้วเราก็จะสอดลอดไปสามช่องนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ ก็ดึงให้กระชับอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็พลิกกลับมาดูค่ะ เราก็จะทำเกสรค่ะ หยิบเส้นไหนก็ได้ค่ะ พลิกไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ พลิกแล้วก็จะต้องตรงเป็นแนวเดียวกับเส้นนี้นะคะ พลิกกลับมาค่ะ สอดเข้าไปในช่องถัดไปค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันทุกเส้นนะคะ แค่เราต้องระวังตรงนี้ค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะสอดลอดไปสามช่องค่ะ ก็ได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะตัดปลายส่วนเกินทิ้งค่ะ แล้วก็ให้เขาเหลือไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เกสรก็เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำสีชมพูนี่เราก็จะมาทำกลีบกันเลยนะคะ เราก็จะนำเส้นสีชมพูมา เราก็จะสอดเข้าไปนะคะ สอดใต้เส้นที่เราตัดเหลือไว้ค่ะ สอดเข้าไปลึกๆประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้เส้นสีชมพูไว้ด้านบนสีขาวนะคะ เราก็จะสอดเหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เดี๋ยวป้าศรีก็สอดไปเสร็จแล้วมาดูกันนะคะ ป้าศรีก็สอดเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะ จับแบบนี้นะคะ หยิบเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ มาแบบนี้ค่ะ แล้วก็โค้งไปด้านหน้าแบบนี้ จับปลายให้เท่ากันค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในกลีบที่เราทำเมื่อกี้ค่ะ เราก็จะดึงลงมาให้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำ เส้นต่อไปค่ะ ป้าศรีทำมาทางซ้ายแบบนี้ค่ะ ไปทางนี้ทางขวาก็จะดูเกะกะค่ะ แล้วก็ โค้งกลับไปแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องพลิกนะคะ จับโค้งกลับไปแบบนี้ จับปลายให้เท่ากันค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในกลีบ กลีบที่เป็นเกสรนี่นะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยค่ะ สอดในกลีบที่เป็นเกสรนะคะ ไม่ใช่ข้างบนแบบนี้มันจะหลวม ถ้าเป็นเกสรนี่เขาจะแน่น สอดได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าสอด ช่องที่เขาเป็นเกสรนี่จะแน่นกว่าค่ะ แล้วก็สอดครบทั้งแปดเส้นแล้วค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะสอดลอดผ่านไปสามช่องค่ะ แล้วก็ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยค่ะ ก็ครบแล้วค่ะ งั้นจากนั้นเราพลิกกลับมาค่ะ เราก็จะทำ เส้นสีชมพูก่อนนะคะ จริงๆป้าศรีจะให้สีชมพูไว้นอก ป้าศรีสอดผิด ก็ไม่เป็นไรค่ะ สอดมาแล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ เราก็จะนับข้ามมาหนึ่ง สอง สาม เราจะสอดเข้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ลอด ผ่านมา ช่องเดียวแบบนี้นะคะ สอดแบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เราก็ช่องถัดมาค่ะ แบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปในกลีบที่เป็นเกสรนะคะ สองเส้นแรกนี้เราดึงไว้หลวมๆก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราเส้นสุดท้ายเราก็มองไม่เห็น แต่เส้นต่อไปเราก็ดึง ต่ำลงมาเรื่อยๆได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะอยู่ข้างในค่ะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเราดึงแน่นเราก็จะต้องถอยออกมาอยู่ดีค่ะ งั้นเราก็ค่อยๆดึง ให้เขากระชับค่ะ เราอย่าเพิ่งดึงแรงนะคะ ค่อยๆบนไปค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะทำ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำกลีบสีขาวนะคะ สีชมพูนี่เราก็ดึงกระชับสักหน่อยนะคะ เวลาเส้นสีขาวสอดมาเขาจะได้ไม่หลวม เราก็จะจับแบบนี้ค่ะ แล้วก็บีบให้เขาเป็นรอยค่ะ ก็บีบให้เขาเป็นรอยค่ะ เราก็จับไว้ให้หมดเลยค่ะ เพื่อสะดวกในการทำ ขั้นตอนต่อไปค่ะ บีบให้เขา เป็นกลีบแน่นๆตายตัวไปเลยค่ะ ทำครบทุกเส้นแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จับแบบนี้ค่ะ ก็หยิบเส้นไหนก็ได้ค่ะ โค้งมาค่ะ เราก็จะนับไป หนึ่ง สอง สาม เราก็จะมาสอดในช่องนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม นับจากตรงเส้นของเขานี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ก็สอดในช่องนี้ก็ลอดออกมาสอง สองช่องแบบนี้นะคะ ก็ดึงไว้ประมาณนี้ก่อนค่ะ เราก็จะวนมาแบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ ทีนี้เราก็ไม่ได้นับแล้วค่ะ ช่องถัดมาเลยค่ะ ก็มาโผล่ออกตรงนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ ลอดมาสองช่องค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะมองไม่เห็นค่ะ เราก็จะถอย เมื่อกี้ลืมดึงหลวม ถ้าเราไม่ได้ดึงหลวมเราก็ต้องได้ถอยออกมาค่ะ นี่ค่ะ ก็ลอดไปสองช่อง ก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ โผล่ตรงนี้ค่ะ เหลืออยู่เส้นเดียวค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เราก็จะดึงค่ะ ก็จะยังดูไม่สวยนะคะ เราก็ต้องค่อยๆจัดไปค่ะ อย่าเพิ่งตกใจค่ะ เดี๋ยวเขาจะสวยแบบนี้ค่ะ จับดึงดึง กลีบให้เข้าไปด้านข้างค่ะ แบบนี้ค่ะ จะได้กลมๆสวยๆ ที่จริงสีชมพูสดใสมากนะคะ แต่ว่าดูในกล้องเขาไม่ค่อยสด ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ดูให้กลีบเขาพอดีค่ะ พอดีพอดี จะประมาณนี้ แล้วก็จะทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เราก็จับ เดี๋ยวเราตัดปลายก่อนค่ะ ไม่เท่ากันค่ะ ไม่เท่าก็ทำให้เราหยิบลำบาก ก็ตัดออกไปเลยค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็ดึงเขาออกมาค่ะ เราดึงกลีบเนี่ย กลีบด้านในเขาก็จะตามมาด้วย ถ้ามันหลวมก็จะพอดีกันค่ะ จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ จับโค้งลงมาด้านล่างค่ะ สอดขึ้นไปค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ แล้วก็โผล่ไปพร้อมกันเนี่ย ป้าศรีมองไม่เห็น ก็ครบแล้วค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ งั้นเราก็ทำกลีบสุดท้ายเลยค่ะ ชี้มาทางขวาแบบนี้ค่ะ โค้งเป็นกลวยเหมือนกลีบเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็สอดไปตรงนี้นะคะ ใต้กลวยระหว่างเส้นที่สอดขึ้นมากับเมื่อกี้นี่ค่ะ ถ้า ถ้าใครกลัวแบบหยิบยากก็ตัดเผื่อมาอีกสองเซนติเมตรค่ะ เนี่ย ถ้าสอดไม่ออกป้าศรีก็ลืมมันมีวิธีค่ะ เราก็ครบทุกเส้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งกลีบให้เขาเท่าๆกันค่ะ เวลาเราดึงเราก็เอานิ้วชี้ดันดันออกมาข้างนอกนิดๆ จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราดึงตรงเนี้ยกลีบด้านในเขาก็จะตึงขึ้นมาค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมาสอดเก็บค่ะ จริงๆตัดไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาหนาแล้วก็แน่นมาก ไม่ต้องสอดก็ได้ค่ะ ตัดให้พอดีไปเลยได้ค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะไม่มีหลุดแล้วค่ะแน่นมาก ถ้าเราจะใส่เหรียญก็สอดไปเลยค่ะแบบนี้ค่ะเข้าไปเลยค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักค่ะ ป้าศรีว่าจะให้ชมพูออกข้างนอกขาวอยู่ข้างใน กลายเป็น สอดผิดก็ไม่เป็นไรค่ะก็สวยเหมือนกันค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ป้าศรีก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของป้าศรีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ